มาแล้วโอวัลติน ร้อนไหมครับ โอวัลตินคนละแก้วนะครับ
เย็นจัง
ครับ ชื่นใจไหม
เราไปดู
ไปไหนครับ น้องเมย์ไปไหนครับ
ฟังไปดูเดินมา ยังมีคะ แม่คะไปดู ดึงมะนาวค่ะ
ไหนไหนไหนครับพี่บู
โอ้ยดึงไม่ได้
พี่บูทำอะไรครับลูก
เรียกคุณย่ามาสิดึงมะนาวอยู่แต่
น้องเบย์
ลูก เก็บมะนาวให้คุณย่า
ครับ
นี่ค่ะลูกใหญ่แล้วค่ะ
ไหนครับ
นี่เลยค่ะ
เก็บได้ไหม เฮ้ย เขาเก็บอย่างนั้นเหรอ ดีๆ ใช้สองมือสิครับ
ไม่ได้หนูทำเอง
อ่ะทำสิคะ ทำสิคะ เก็บดีๆลูก เก็บดีๆ ไหนเก็บยังไงนะ เก็บยังไงนะ เด็ดเด็ดเด็ดค่อยๆเด็ด พี่บูสอนน้อง สอนน้องเด็ดยังไง ไหนโชว์คุณแม่ที่คนละลูก ได้ไหมครับ
ได้แล้วคะได้แล้วคะ
มันเรียกว่าอะไรครับ
มะนาวคะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
เล่นมันหนีเล่นหมอน
เหรอครับ
เล่นหมอนเล่นมันหน
เหรอคีรับ ชอบไหมครับ เอาไปวางบนนู้น
เก็บต่อคะ
ไปวางบนโอ่งลูก อ่า เก็บอีกไหม
ยัด
เอา เก็บอีกไหมคะ
ยัด ไปกันเถอะ
มีอีกไหมลูก
นี่แต่ลูกเล็กๆแล
อ่า ลูก้เล็กๆ
ว
ลูกเล็กๆไม่เอาสิ ไปละ
เขาออกแรงอีกแล้ว
เอาเลย
อ่ะ ไปบ้านคือ เก็บ
ได้กี่ลูกแล้วลูก
หนึ่
นับสิลูก
งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผู้นับสิลูก
ห้าเก้าสิบลูกหนึ่ง
เก็บสิ นับสิมีกี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไหนครับ เก็บขึ้นมาสิครับ
แปดแปดแปดลูกแปด
มีอีกไหมลูก มีอีกไหมครับ
นี่คะตัวไม่หมด
ดูสิเราสามารถเก็บได้อีกไหมครับ
ได้
มีลูก
แม่ครับเอาไว้บนพื้นได้ไหมเอามาจะเอาไว้บนพื้นแม่คะ
ได้ครับ ครับ
ดูตรงนั้นมันมีอะไร พี่บูอยากเอาลูกหาน
ลูกไหนคะ
กูไม่อยากเอาลูก
เอาลูกไหนคะ ลูกนี้
ลูกนี้
ไหนคะ
กูจะเด็ดเองแต่มันเด็ดไม่ได้
โอ้ ลูกมันอยู่สูงนะ ต้องทำยังไงอะครับ
ใช่ใช่
กระโดดเลย อันหนึ่งสองสาม ดึง หนึ่งสองสาม อ่ะดึง พี่บูล่ะ เอามันเล็กเล็กแล้วเอาแต่ลูกใหญ่ใช่ไหมครับพี่บู เอาแต่ลูกใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะพี่บูกระโดดมั่งแบบน้องหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เด็ดใบไม้ออกมาแบบ ไม่ได้มะนาว เด็ดมะนาวแต่
ค่ะ
ครับ
ได้กี่ลูกครับลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนให้คุณแม่ดูซิโชว์โชว์ได้ไหมครับ
ห้าห้า
โอ้โห เต็มเลย
แต่มันนาวเยอะเลย
หรอคะ
ใช่ครับเอากลับบ้านกัน ครับ
เอาไปไหนนะครับ
ไม่อยากให้
ให้ใครอะครับลูก
ให้เราใจ
ให้ใครนะ
ใจ
ให้เราเหรอครับ
นะคะ
หมดยังครับ ที่พื้นหมดยังครับเนี่ย หมดยังครับเนี่ย
ไม่อยากกินลูกนี้
ทำไมอ่ะ
หรือว่า
นี่คะตรงกระป๋องก็ยังมีอยู่เลยค่ะ
ไม่อยาก
ไหนได้กี่ลูกคะ
หนึ่งสองสาม
พี่บูครับอยู่ไหนครับ นู่นอยู่ตรง
มะนาว